สวัสดีครับ ผมนายเด็กเกรียน ผมจะมารีวิวเกม อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ออกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านไม่ออก รีวิวตัวละครใหม่ที่ยังไม่เข้าไทยอ่ะ เดี๋ยวลดเสียงเพลงก่อน
เพียงแค่เธอสบตา เพียงแค่เธอผ่านมา แค่เพียงได้เคียงข้างได้ยินเสียงแค่บางๆทำให้ใจ
โอเค นี่คือตัวใหม่
จะทำให้ฉันผิด
ดาบวงเล็บมั้ง แล้วก็แป๊บหนึ่ง นี่ มีอีกสองตัวแนะนำ ตัวนี้ก็เรียกว่าอะไร อ่านเอาเลย อี วี อี มั้ง แต่ถ้าทางจะเก่งน่าดู นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวปืนปืนใหญ่ ใหญ่มาก กระบอกเริ่มเลย ชื่ออ่านเลยเป็นภาษาเยอรมันเซิร์ฟเยอรมัน ไม่เถื่อนครับเซิร์ฟเยอรมันหาเล่นเองได้ พอจะมาดูตัวนี้นี่ เจอก็ทักได้ มันก็เหมือนเซิร์ฟบ้านเรานั่นแหละแต่เซิร์ฟบ้านเขาจะดีกว่า เซิร์ฟเยอรมันหน้ามัน โอเค ดูท่าของมันเลย Z เบาธรรมดาเบาๆ Z ตีเบาๆ X ตีแรงๆ พอกด X ครั้งสุดท้ายมันจะเหมือนแบบยิงปืน จ่ออู้ จ่อเอือเอือเอือ เล่นแบบปัญญาอ่อนเขาเล่นไม่เป็น เล่น ถ้าถ้าเองมันเลเวลสาม เป็นลูกไฟมั้ง เป็นไฟนี่แหละ กด S อ๋อเหมือนกับดาบธรรมดาเลย ที่กระโดดอะ ที่ลังที่หมุนตัวแล้วก็เล่น แต่นี่มันมีไฟด้วยเอฟเฟกต์สวยงาม เอฟเฟกต์สวยงาม รู้สึกจะมีเวลสามสิบสี่สิบด้วยเกมนี้ห้าสิบ น่าจะ น่าจะตันห้าสิบจริงๆ ตัวนี้ก็น่ามันนะน่าจะไม่แก่แต่แต่ตันแต่ก็น่าจะหนุกก็มีคนไทยเล่นไม่ต่ำเพราะว่าเป็นระดับหนึ่ง ที่คนไทยเล่นเยอะที่สุด เพราะภาษาเข้าใจง่าย เกมนี้ก็มีเซิร์ฟไทยไต้หวัน เกาหลี มาม่าคือเกาหลีก็ตำรับ แล้วก็เยอรมัน น่าจะมีอย่างอื่นอีกสักเซิร์ฟหนึ่งเพราะแล้วว่า ไปอ่านมา
ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักที
โอ้โหท่าข้างล่างเยอะเยอะ เอ๊ะด่านสุดท้ายแล้วก็เหมือนเซิร์ฟบ้านเรานั่นแหละ น่าจะสนุกกว่านะ โอ้โหอันนี้ของ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยเจ็บ เจ็บไหมสัตว์ เวลามีเยอะทำอะไรก็ได้ จบแล้วครับการรีวิว นี่คือค่าค่าซุ่มของมันเนี่ยก็รอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยอะไรอ่ะ หมดยังหมดยัง โอเคหมดแล้ว
Da kommt wohl nichts mehr.
นี่การการรีวิวครั้งแรกเกมแรก เกมแรกจะมีรีวิวอื่นอีก